ครับสวัสดีทุกท่านด้วยเนี่ยผมยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ Seven2 Channel กับมังงะเรื่องมหาเวทผนึกมารตัวเต็มตอนที่ 234 โดยที่มังงะในตอนนี้นั้นจะมีชื่อตอนว่าศึกชี้ชะตาแดนอสุราชินจูกุ part 12 ขณะที่ในตอนนี้โกโจเนี่ยกำลังโดนลุมอยู่ในการโจมตียูตะตอนนี้เนี่ยก็ได้จับดาบแล้วนะฮะกะเตรียมออกไปสู้เสียงยูตะเนี่ยก็ได้พูดออกมาผมน่าจะออกไปสู้ด้วยวินาทีนั้นเสียงคาชิโมะเนี่ยก็ได้พูดออกมาแกนะกลับมานี่ไม่ต้องไปเสลอเกะกาการต่อสู้เขาหรือต่อให้การต่อสู้ในครั้งนี้จะมีคนออกไปคนต่อไปเนี่ยก็ไม่ใช่แกอยู่ดีสิ้นคำพูดนั้นตัวของยูตาเนี่ยก็ได้มองกลับมาด้วยสายตาที่ไม่ค่อยพอใจและจากนั้นตัวของฮาคาริเนี่ยก็ได้พูดเสริมฉันว่านายใจเย็นก่อนดีกว่าโคสึเรื่องที่คาจิโมะพูดมาตะกี้ก็ถูกต้องอยู่อย่างคุณโกโจนะจะยอมให้ฉันหรือนายที่มีฝีมือด้อยกว่าออกไปนะก็ต่อเมื่อเขาไม่ไหวจริงๆแล้วเท่านั้นยูตาที่ได้ฟังเนี่ยก็ได้เถียงกลับมาเรื่องแบบนั้นนะมันขึ้นอยู่กับสถานการณ์ในการต่อสู้อยู่แล้วตอนนี้สุคุนะนะก็ถูกขังอยู่ในเขตแดนส่วนไอ้เจ้าชิเกียมี2ตัวนั่นผมกับลิกานะสามารถรับมือได้แน่เพราะฉะนั้นแล้วมันต้องดีกว่าถ้าเกิดผมได้ออกไปช่วยนะวินาทีนั้นมากินะฮะก็ได้พูดแทรกมาถ้าเกิดย้ายใครออกไปจริงแล้วก็คนที่ควรออกเนี่ยคือฉันจะไม่ดีกว่างั้นเหรอวินาทีนั้นคาจิโมะที่ได้ฟังนะฮะถึงกับยัวนี่พวกแกนะสาบานเถอะว่าฟังฉันและจากนั้นมากิเนี่ยก็ได้พูดต่อ นายอย่าได้ลืมหน้าที่นายสิ ยูตะถ้าเกิดนายโดนเล่นงานเท่ากับว่าในตอนนี้หลักประกันทั้งหมดนะกลายเป็นศูนย์ยูตะที่ได้ฟังเนี่ยก็ได้เถียง แต่กลับกันถ้าเกิดผมนะสามารถจัดการสุคุนะได้นะตรงนี้หลักประกันอะไรนั่นนะก็ไม่จำเป็นอีกต่อไปแล้วผมว่าในตอนนี้มันคุ้มพอให้เสี่ยงสิ้นคำพูดนั้นตัวของยูจิเนี่ยก็ได้พูดออกมารุ่นพี่โคสึเอาเลยครับถ้าเกิดมันจำเป็นต้องลุยแล้วก็ขณะที่ในตอนนี้แต่ละคนเนี่ยกำลังเถียงกันคุซากาเบะตอนนี้ที่ได้ฟังนะฮะถึงก็ถอนหายใจ พอก่อนเลยพวกแกนะนี่พวกแกเข้าใจอะไรบ้างวะตั้งสติอีกนิดเถอะเด็กเมื่อวานซืนเลยสิ้นคำพูดนั้นทำให้ตอนนี้ยูจิกับยูตะนะฮะถึงกับหงอยและจากนั้นเมเมเนี่ยก็ได้พูดต่อ พวกเธออย่าได้ลืมไปว่าเงื่อนไขในการชนะของสุคุนะกับโกโจนะต่างกันกรณีของโกโจนะขอแค่ชนะสุคุนะได้นะก็เป็นอันจบพอเรื่องในการจัดการเคนจาคุพวกเรานะสามารถต่อกรไหวอยู่แล้วแต่กับการเชื่อสุคุนะแล้วก็มันจะไม่ใช่แบบนี้เจ้าหมอนั่นนะยังไหวที่จะต้องมาต่อสู้กับเราอีกนะชนิดที่ว่าไม่มีการพักจังหวะหายใจฮาคาริตอนนี้เนี่ยก็ได้พูดต่อใจพูดอีกอย่างหนึ่งเลยคือในตอนนี้เราเนี่ยมีไพ่ตายที่ได้มีการเก็บไว้แต่ถ้าเกิดเทเลอร์ทล่าออกไปแล้วก็ไพ่ตายเราก็หายเกลี้ยงซึ่งเหมือนในตอนนี้ยูตะที่ได้ฟังนะฮะจะยังสงสัยอยู่ จะบอกว่าอยากกระตุกหนวดเจ้านั่นโดยไม่จำเป็นงั้นเหรอคุซากาเบะเนี่ยก็ได้ตอบกลับ อีกอย่างเลยคือเจ้าอุลาวเมนั่นยังซุ่มเงียบอยู่เลยทั้งที่มันก็เป็นปีศาจเหมือนกัน ดังนั้นเราต้องรู้จักในการเก็บไพ่ตายไว้ไม่ใช่แบไตให้หมดตั้งแต่การต่อสู้กับสุคุนะที่เราต้องทำเลยคือปล่อยให้โกโจนะสู้อย่างเต็มกำลังโดยที่มีใครไปถ่วงแข้งถ่วงขาเอาจริงแล้วการทำแบบนี้นะมีเปอร์เซ็นต์ในการชนะสุคุนะสูงสุดแล้วยูตะที่ได้ฟังคำพูดนั้นเนี่ยถึงกับคิดในใจ ถ่วงแข้งถ่วงขาเหรอและจากนั้นเสียงคาชิโมะเนี่ยก็ได้พูดแทรกมาผู้ใช้คุณไสยสมัยนี้เป็นแบบนี้กันหมดเลยหรือไงทำให้ฮาคาริเนี่ยก็ได้พูดกลับไปอ๋อ แล้วจากนั้นคาจิโมะเนี่ยก็ได้พูดต่อที่พวกแกได้พูดมานะไม่ตรงกันสักข้อที่ถูกต้องต้องบอกว่านี่นะคือการต่อสู้ของตัวโกโจซาโตรุเองดังนั้นแล้วไม่ว่ายังไง คนนอกนะไม่ควรไปเสือกในการต่อสู้ครั้งนี้และจากนั้นภาพก็ได้ตัดมาหาโกโจซาโตรุโกโจตอนนี้เนี่ยกำลังเผชิญหน้าอยู่กับอากิโตะและมโหรากาโดยที่นะตอนนี้อากิโตะกับมโหรากาเนี่ยก็ลุมกันในการโจมตีโกโจนะแต่เหมือนในตอนนี้สุคุนะเนี่ยจะยังแอบอยู่ในเงานั่นเองทำให้ตอนนี้เนี่ยจะเป็นการต่อสู้2ต่อ1โกโจเนี่ยก็หาจังหวะในการโจมตีอากิโตะด้วยการใช้พลังการโจมตีโคคุเซนใส่อากิโตะแต่ว่าถึงแม้โจมตีด้วยโคคุเซนเนี่ยแต่ว่าตัวอากิโตะก็ยังสามารถใช้คุณไสยย้อนกลับในการรักษาบาดแผลที่มันโดนโจมตีไปได้ตัวของโกโจที่เห็นแบบนั้นเนี่ยก็ไม่รอช้าได้พุ่งเข้าไปฉีกหางอากิโตะจนขาดแต่ไม่ว่าโจมตีอากิโตะยังไงเนี่ยตัวของอากิโตะก็ยังสามารถรักษาบาดแผลได้ด้วยคุณไสยย้อนกลับและจากนั้นโกโจเนี่ยก็เริ่มมีการวิเคราะห์สถานการณ์การต่อสู้หน่วยได้มีการผสมผสานของพลังเงาเงาแรกเลยคือโอโรจิต่อมาเลยคือโคโซและสุดท้ายเลยคือมาโดกะเอาไว้ในตัวเพราะฉะนั้นแล้วการต่อสู้ในตอนนี้ที่น่าปวดหัวที่สุดคงไม่พ้นกับพลังคุณไสยย้อนกลับในการรักษาของความมาโดกะถึงแม้เจ้าอากิโตะจะไม่สามารถปรับเข้ากับพลังมุเกนได้แต่ว่าเราควรจัดการให้จบด้วยการโจมตีในครั้งเดียวคงดีที่สุดสิ้นการวิเคราะห์นั้นมโหรากาเนี่ยก็ได้สะบั้นดาบลงพื้นคอนกรีตนะฮะทำให้พื้นคอนกรีตที่โดนดาบของมโหรากาเนี่ยได้กำลังพุ่งมาใส่หน้าของอาจารย์โกโจแต่ว่าถึงแบบนั้นแล้วพื้นคอนกรีตเนี่ยก็ไม่สามารถผ่านมุเกนได้มโหรากาตอนนี้เนี่ยก็ไม่รอช้าได้พุ่งตัวมากะเข้าโจมตีอาจารย์โกโจแต่ว่าโกโจเนี่ยก็สามารถหลบการโจมตีและก็ยังสามารถโต้กลับได้การต่อสู้ในครั้งนี้เหมือนโกโจเนี่ยยังคงได้เปรียบเมื่อการโดนลุม2ต่อ1ไม่สามารถทำอะไรโกโจได้เสียงโกโจเนี่ยก็ได้พูดกลับไปนี่คือการใช้รูปแบบเดิมในการโจมตีเลยหรือไงแต่แล้ววินาทีเดียวกันโกโจตอนนี้เนี่ยก็เริ่มวิเคราะห์เธอปล่อยให้การต่อสู้ในครั้งนี้ยืดเยื้อแบบนี้ตัวของอากิโตะก็มีโอกาสในการใช้คุณไสยย้อนกลับในการรักษาสุคุนะเพราะฉะนั้นเราต้องทำลายตัวของมันเป็นอันดับแรกจากนั้นภาพก็ได้ตัดมาหาสุคุนะสุคุนะตอนนี้ที่กำลังมองโกโจในเงาเนี่ยก็ได้คิดในใจประคองการต่อสู้แบบนี้น่ะดีแล้วต้องไม่ให้หมอนั่นสามารถใช้มูราสกิได้จากการใช้งานมูราสกิในครั้งแรกเป็นการเปิดใช้งานโดยการเสริมพันธะบางอย่างทำให้พลังในการโจมตีของมูราสกิมีการเพิ่มมากกว่า 120% บวกกับระยะห่างในการโจมตีในครั้งนั้นเกือบ 4 กิโลเมตรเชื่อได้มีการมองด้วยตาแล้วก็เลยใช้2แขนในการเสริมพลังในการรับการโจมตีแต่ว่าถึงแบบนั้นแล้วก็ยังไม่สามารถรับการโจมตีได้ปัญหาที่สุดในตอนนี้เลยคือตัวเราในตอนนี้เนี่ยไม่พร้อมในการรับมูราสกิด้วยระยะห่างของเรากับหมอนั่นในตอนนี้ถ้าเกิดได้มีการรับตรงๆแบบ 100% แล้วก็เราคงสาหัสเจียนตายสิ้นสุดการวิเคราะห์ของสุคุนะเสียงสุคุนะเนี่ยก็ได้พูดออกมาใส่มโหรากามโหรากานี่แกกายฉันรอไปถึงเมื่อไหร่กันภาพนี้ตัวฉันไม่ต้องการเห็นเพราะฉะนั้นแล้วช่วยแสดงให้ฉันได้ดูทีสิ้นคำพูดนั้นกงล้อของมโหรากานะฮะก็ได้เกิดเสียงหมุน หลังจากนั้นต่อมาแขนของอาจารย์โกโจนะฮะก็ได้โดนฟันจนขาดทำให้ในตอนนี้ตัวของอาจารย์โกโจเนี่ยค่อนข้างตกใจส่วนสุคุนะตอนนี้เนี่ยเขาแลปลื้มมากกับการโจมตีของมโหรากา เยี่ยม คุซากาเบะตอนนี้ที่กำลังดูการต่อสู้ก็ได้พูดออกมา เดี๋ยวนะ มโหรากาใช้การฟันสะบั้นเหรอ ยูจิเนี่ยก็ได้พูดต่อแขนอาจารย์โกโจ การโจมตีนั่นราวกับการโจมตีของสุคุนะไป ส่วนโชโกะตอนนี้เนี่ยก็ตกใจไม่ต่างกัน แย่ละสิ ในตอนนี้การรักษาของโกโจน่ะอยู่ในระดับค่อนข้างต่ำซะด้วย จากนั้นภาพก็ได้ตัดมาที่การต่อสู้อีกครั้งสุคุนะตอนนี้เนี่ยก็ได้โผล่มาจากเงาแล้ว เหมือนการต่อสู้ในคราวนี้เนี่ยจะกลายเป็นการต่อสู้3ต่อ1อีกครั้ง ซึ่งเมื่อสุคุนะได้ปรากฏตัวมาสุคุนะเนี่ยก็ได้เตะอาจารย์โกโจจนปลิวนะฮะไปหาอากิโตะ อากิโตะเนี่ยก็ไม่รอช้านะฮะง้างหมัดอัดพลังคำสาปต่อยเข้าหน้าของอาจารย์โกโจอย่างแรง แต่เมื่อหมัดของอากิโตะได้ถึงหน้าของอาจารย์โกโจ ในตอนนี้นั้นตัวของอากิโตะเนี่ยกลับแน่นิ่ง สีหน้าของมันตอนนี้เนี่ยก็แลตกใจอยู่ไม่น้อย จากนั้นแววตาของโกโจเนี่ยก็ได้มองไปหาอากิโตะ รู้สึกว่าคงมีแค่แกที่ไม่เข้าพวกกับใคร สิ้นคำพูดนั้นโกโจก็ได้ง้างหมัดต่อยเข้าท้องอากิโตะอย่างแรง ตัวของอากิโตะที่โดนโกโจต่อยเนี่ยถึงกับเลือดพุ่ง ส่วนสุคุนะตอนนี้เนี่ยก็เริ่มทำสีหน้ากลับมาตึงอีกครั้ง จากนั้นอาจารย์โกโจเนี่ยก็ได้โจมตีต่อด้วยการใช้พลังอาโอแบบเต็มพิกัด พลังอาโอที่อาจารย์โกโจได้ปล่อยไปนั้นสุคุนะตอนนี้เนี่ยกลับไม่ได้โดนดูดไปด้วย เพราะมโหรากาเนี่ยกำลังจับร่างของสุคุนะอยู่ โดยที่มโหรากานั้นมีความสามารถในการต้านทานพลังอาโออยู่แล้ว จากนั้นไม่นานร่างของอากิโตะที่โดนพลังอาโอโจมตีอย่างแรงเนี่ยร่างกายของมันเนี่ยก็ได้บูบี้จากการโดนพลังอาโอเข้าโจมตี และฉะนั้นตัวของมันเนี่ยก็โดนปัดเป่า ทำให้การต่อสู้ในครั้งนี้นั้นกลับมาเหลือการต่อสู้2ต่อ1โกโจตอนนี้ก็กำลังใช้คุณไสยย้อนกลับในการรักษาแขน โดยที่หลังจากนี้ 41 วินาที การใช้งานมุราสกิของอาจารย์โกโจ จะสลักไว้ซึ่งรอยแผลเหนือชินจูกุอีกหนึ่งคำลบ และแล้วมังงะเรื่องมหาเวทผนึกมารตอนที่ 234 ก็ได้จบลงไป มังงะในตอนนี้นั้นบอกเลยว่าเดือดนะครับผม แต่มันคงเดือดกว่าแน่ๆนะฮะในมังงะตอนหน้า งั้นคลิปนี้ขอลาไปก่อนครับผม บ๊ายบายครับ สวัสดีครับ